La Llorona ผีแม่ร้องไห้เรียกลูกจากนรก หากคุณเคยเดินผ่านลำธารในคืนฝนตก และได้ยินเสียงผู้หญิงสะอื้นเบาๆจากความมืดอย่าหันกลับไปมอง ในตำนานของเม็กซิโกและประเทศลาตินอเมริกาอีกหลายแห่ง มีการเล่าขานถึง La Llorona หรือ หญิงผู้ร้องไห้ วิญญาณหญิงที่โศกเศร้าตลอดกาลร้องไห้ตามมาหาลูกของตน และยังไม่มีใครรู้ว่าเธอจะหยุดเมื่อไหร่ ย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนมีหญิงสาวชื่อมาเรีย เธอเป็นหญิงชาวพื้นเมืองที่มีความงามจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมือง แม้แต่ขุนนางสเปนที่ปกครองพื้นที่ในขณะนั้นยังหลงรักเธอ ชายหนุ่มคนนั้นหล่อเหลาสูงศักดิ์ร่ำรวยและให้คำมั่นว่าจะดูแลมาเรียตลอดชีวิต เธอเชื่อใจเขาทิ้งบ้านทิ้งครอบครัวและสุดท้ายก็มีลูกกับเขาสองคน แต่วันหนึ่ง ความจริงก็เปิดเผย เขาทิ้งเธอและลูกไปแต่งงานกับหญิงอีกคนที่ร่ำรวยและมีฐานะสูงกว่าเธอ มาเรียถูกตราหน้าว่าเป็นเพียงผู้หญิงต่ำต้อยที่ถูกใช้แล้วถูกทิ้ง เธออับอายเสียใจและสิ้นหวัง และในคืนที่ฝนตกหนักที่สุดของปี มาเรียพาลูกไปยังลำธารหลังหมู่บ้าน ที่นั่น เธอจับลูกกดน้ำ ลูกทั้งสองของเธอด้วยมือของเธอเอง เสียงร้องไห้ของลูกยังติดอยู่ในหัวของเธอแม้ทุกอย่างจะจบไปแล้ว เมื่อเธอรู้ตัวสิ่งที่เธอรักที่สุดได้หายไปตลอดกาล เธอกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งแล้วกระโดดลงแม่น้ำตายตามลูกไปในคืนเดียวกัน แต่เธอไม่ได้ไปสู่สุคติ ตำนานบอกว่าวิญญาณของมาเรียไม่ได้รับการให้อภัย เธอถูกสาปให้กลายเป็น La Llorona วิญญาณแม่ผู้ร้องไห้ ให้เดินเร่ร่อนร้องไห้เรียกลูก ตลอดกาล และนับแต่นั้นมาผู้คนก็เริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ในคืนฝนตก เสียงนั้นเศร้าอย่างบรรยายไม่ได้ มันทั้งโหยหวนทั้งอาลัยและมีบางอย่างที่ทำให้ขนลุกไปถึงส่วนลึกในใจ บางคนเห็นหญิงในชุดขาวเปียกน้ำเดินริมแม่น้ำอย่างเงียบงัน บางคนเห็นเธอยืนอยู่ข้างถนน ก้มหน้า สะอื้นไม่หยุด และบางคนได้ยินเสียงเธอกระซิบใกล้ๆว่า ลูกของฉันอยู่ที่ไหน ตำนานยังเตือนว่าหากคุณได้ยินเสียงร้องของ La Llorona ดังใกล้ๆ นั่นอาจแปลว่าเธอยังอยู่ไกล แต่ถ้าเสียงนั้นเบาราวกับลอยมาในสายลม เธออาจยืนอยู่ข้างหลังคุณแล้ว ผู้คนเชื่อว่าถ้าเธอเข้าใจผิดว่าคุณคือลูกของเธอ เธอจะพาคุณกลับลงแม่น้ำ และจะไม่มีใครพบคุณอีกเลย ไม่ว่าร่างกายหรือจิตวิญญาณ แม้หลายคนจะคิดว่านี่เป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก แต่ก็ยังมีรายงานเป็นระยะจากหมู่บ้านในเม็กซิโกและประเทศเพื่อนบ้าน ว่ามีคนเห็นหญิงร้องไห้ในชุดขาวกลางดึก บางครั้งตรงริมแม่น้ำบางครั้งยืนอยู่หน้าบ้าน เงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังตามมาหาลูก หรือกำลังมองหาเหยื่อใหม่